มาติดตามความคืบหน้านะคะหลังจากที่หลายคนกังวลเหลือเกินกับวิกฤตการณ์สำหรับสหรัฐกับอิหร่านในครั้งนี้จะถึงขั้นเป็นสงครามครั้งยิ่งใหญ่หรือไม่นะคะหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐก็ได้มีการไปที่ทำเนียบขาวและแถลงข่าวเป็นครั้งแรกเลยนะคะในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นแถลงอย่างเป็นทางการค่ะว่าหลังจากที่อิหร่านโจมตีฐานทัพสหรัฐในอิรักสองแห่งที่ทหารสหรัฐและพันธมิตรประจำการอยู่เมื่อเช้าวันนี้ตามเวลาในไทยโดยเริ่มต้นด้วยประโยคที่ว่าตราบใดที่เขายังเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอิหร่านจะไม่มีวันได้รับอนุญาตให้มีอาวุธนิวเคลียร์ได้ค่ะซึ่งทรัมป์ระบุด้วยนะคะว่าไม่มีทหารสหรัฐหรือทหารอิรักได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากการโจมตีของอิหร่านนอกจากฐานทัพที่ได้รับความเสียหายเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเนื่องจากกองทัพได้เตรียมการทุกอย่างเอาไว้แล้วรวมถึงมีระบบเตือนภัยทำงานได้เป็นอย่างดี ซึ่งสำหรับท่าทีของอิหร่านก็ดูผ่อนคลายลงซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดีสำหรับทุกฝ่าย โดยรัฐบาลสหรัฐมีแผนออกมาตรการแซงชั่นทางด้านเศรษฐกิจต่ออิหร่านชุดใหม่เพื่อลงโทษที่โจมตีฐานทัพในอิรักและแสดงออกถึงพฤติกรรมก้าวร้าวในภูมิภาครวมทั้งกำลังพิจารณาทางเลือกอื่นๆเพื่อตอบโต้การยิงขีปนาวุธในครั้งนี้ของอิหร่านด้วย ขณะที่ประธานาธิบดีฮันซานโรฮานีแห่งอิหร่านได้มีการกล่าวก่อนหน้านี้นะคะว่าการขับไล่กองทัพสหรัฐออกจากอิรักและในภูมิภาคของตะวันออกกลางถือเป็นเป้าหมายสูงสุดของอิหร่านในการตอบโต้ล้างแค้นให้กับการสูญเสียนายพลกาเซมสุไลมานีอดีตผู้บัญชาการกองกำลังคุสนั่นเองสหรัฐอาจจะตัดแขนของนายพลสุไลมานีได้แต่อิหร่านจะตอบโต้ด้วยการตัดขาของสหรัฐในภูมิภาคเช่นกัน ขณะที่อายาตอลเลาะห์คาเมนีผู้นำสูงสุดของอิหร่านได้มีการประกาศชัดเจนนะคะว่าสหรัฐและอิสราเอลก็คือศัตรูของอิหร่านและ
گفتن من می‌دونستم البته،
ในสายตา
اما اونها آمدن به
ของอิหร่านสหรัฐก็คือกลุ่ม
ارتباط مستقیم
ผู้ก่อการร้ายค่ะ
جلسات رسمی.
ทีนี้ทางด้านของนานาประเทศตอนนี้กังวลกับเหตุการณ์ขัดแย้งในครั้งนี้นะคะซึ่งทางประธานสภาอิรักนายโมฮัมเหม็ดอัลฮาบูซีได้มีการแถลงการระบุว่าการโจมตีของอิหร่านถือเป็นการละเมิดอธิปไตยของอิรักค่ะและมีการเรียกร้องให้รัฐบาลอิรักได้ดำเนินมาตรการจำเป็นเพื่อปกป้องอธิปไตยไม่ให้ประเทศใดละเมิดและป้องกันประเทศชาติไม่ให้ถลำสู่ความขัดแย้งเกินความควบคุม ส่วนรัฐมนตรีต่างประเทศของอังกฤษนายโดมินิก ราฟมีการประณามการโจมตีฐานทัพสหรัฐของอิหร่านโดยเรียกร้องให้อิหร่านลดความขัดแย้งกับสหรัฐอย่างเร่งด่วนพร้อมแสดงความกังวลว่าจะมีผู้บาดเจ็บและเรียกร้องไม่ให้อิหร่านกระทำการใดๆที่อันตรายเช่นนี้อีกนะคะ ทางด้านของประธานาธิบดีเรเจป ตอยิป แอร์ดวนแห่งตุรกี กล่าวภายหลังที่มีการหารือทวิภาคีกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย เรื่องถึงความตึงเครียดระหว่างอิหร่านกับสหรัฐค่ะ ที่บอกว่ามาถึงจุดที่ไม่มีใครปรารถนาจะได้เห็น ไม่มีใครได้สิทธิ์ถือไฟมายังภูมิภาคนี้ ทั้งตุรกีและรัสเซียจะทำทุกอย่างที่เป็นไปได้ ไม่ปล่อยให้ภูมิภาคนี้จมอยู่ในกองเลือดและน้ำตา และไม่ต้องการให้อิรัก ซีเรีย เลบานอน หรืออ่าวเปอร์เซีย เป็นฉากสงครามตัวแทนค่ะ ขณะที่คณะกรรมการ ยู อี ได้มีการเรียกร้องให้ทุกฝ่ายหยุดการใช้อาวุธโจมตีในความขัดแย้งที่ตะวันออกกลางระหว่างอิหร่านกับสหรัฐนะคะ โดยระบุว่าการใช้อาวุธต้องหยุดได้แล้ว เพื่อเปิดทาง ให้มีการเจรจาค่ะ
I want to stress that the recent developments in Iran and Iraq and the whole region are extremely worrying.
คือหลังจากที่อิหร่านมีการโจมตีฐานทัพของสหรัฐในอิรักนะคะหลังจากนั้นค่ะไทม์ไลน์ก็คือทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีการแถลงว่าจะมีการคว่ำบาตรอิหร่านแล้วก็มีการเชิญชวนให้มาเจรจาถูกไหมคะแต่ปรากฏว่าเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาช่วงกลางดึกของอิรักก็ที่อิรักเนี่ยเวลาจะตามเมืองไทยประมาณสี่ชั่วโมง
And
ค่ะ
ปรากฏว่ามีการยิงจรวดเพิ่มอีกนะคะแล้วหนึ่งในจรวดที่ยิงเนี่ยไปตกใกล้กับสถานทูตสหรัฐไม่เกินหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นแล้วตกในบริเวณ green zone คือ green zone ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นบริเวณที่รักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดแล้วก็จะมีบรรดาสถานทูตของประเทศต่างๆนะคะปรากฏว่าล่าสุดไม่มีตัวเลขผู้เสียชีวิตแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกันในครั้งนี้จะส่งผลอย่างไรบ้างต่อเศรษฐกิจของโลกนะคะวันนี้เราจะพูดคุยกับท่านรองศาสตราจารย์สมชายภัคพาสวิวัฒน์นะคะนักวิชาการอิสระด้านเศรษฐกิจและการเมืองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับครับสวัสดีครับ
มีการวิเคราะห์หรือมีการ พูดคุยกันในวงกว้างนะคะว่าเรื่องราวของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแน่นอนส่งผลต่อเศรษฐกิจแน่นอนเมื่อวานนี้เนี่ยทองปรับขึ้นมาสามครั้งหุ้นเนี่ยร่วงหวบเลยสถานการณ์ต่อจากนี้มีการวิเคราะห์ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างคะ
ผมคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้จากการที่ อิหร่านยิงจรวดนะฮะเป็นการบ่งสถานการณ์ที่จะเลวร้าย น้อยลงแล้วครับ
ค่ะ
เพราะนั่นหมายความว่าอิหร่านเองนะฮะได้แสดงการตอบโต้อเมริกาจากที่อเมริกาเช่นงานผู้นำของเขานะฮะด้านหนึ่งก็คือพยายามที่จะตอบโต้ให้คนประชาชนที่เป็นล้านๆออกมาว่าฉันได้แก้แค้นให้กับพวกเราแล้วนะครับแต่ขณะเดียวกันก็แสดงให้เห็นถึงว่าวิธีการแก้แค้นนั้นอิหร่านรัฐบาลเองต้องคำนึงถึงผลลัพธ์ในแง่ของจิตของของอะไรฮะว่าที่จะทำนั้นจะกระทบกับทางด้านของ เศรษฐกิจแล้วก็ความสามารถในการ ในการต่อสู้ของอิหร่านได้ไหมเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่ตอบแทนนี้เนี่ยเท่ากับว่า แสดงให้เห็นว่าสถานการณ์จากนี้ไปนะฮะทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่ต้องการที่จะนำไปสู่เรื่องของสงคราม
ค่ะ
นะครับขณะเดียวกันนะฮะไอ้ tension นี้ยังไม่ได้จบแน่นอนแต่ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นนี้คุณเห็นว่าวันนี้หุ้นขึ้นนะฮะน้ำมันเนี่ยลดลงไปเลยเพราะคนความรู้สึกว่าสถานการณ์นี้แสดงว่าทั้งสองฝ่ายอิหร่านไม่ใช่ใช้แต่อารมณ์ในการที่จะขึ้นมาตอนต้นมีการ
ค่ะ
calculate เพราะอาจจะวิเคราะห์ได้ว่าถ้าเป็นแบบนี้นะฮะภัยคุกคามจากสงครามซึ่งตั้งแต่แรกผมได้เรียนนะโอกาสที่จะเกิดนะฮะมันไม่มีนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นขณะนี้คือมันไม่ได้จบแค่นี้เองเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันยังมีเรียกว่าอีกหลาย มีเป็นรอบๆมาแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เท่ากับว่าเอาอิหร่านได้ตอบแทนในระดับหนึ่งแล้วแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปก็คือ อิหร่านเองนะฮะก็คงจะพยายามที่จะทำในลักษณะที่ ไม่ไปท้าทายให้มีการตอบโต้ซึ่งจะ เสียกระทบกับอิหร่าน
گفتن من می‌دونستم البته،
อเมริกาเองก็จะไม่พยายาม
ما آمدن پیش من شهادت
ก่อให้เกิด สถานการณ์ที่เรียกว่าเลวร้ายไปกว่านี้ก็กระทบกับ
ارتباط آمریکا رو
อเมริกา
آدم کارت رسمی
เพราะเมื่อทั้งสองฝ่ายมีลักษณะแบบนี้แต่สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับแค่
گوشه
ค่ะ
นี้มันต้องชำระ
نشست دیده نمی‌شد.
เรื่องของกองกำลังต่างๆที่อิหร่านมีอยู่ไม่ว่าเฮซบอล
آدم می‌خواست بدون استشهاد کنه گاهی
ลาห์พวกนี้จะเป็นปัญหาในต่อไปเพราะสรุปครับว่า
نقشه
สถานการณ์นี้แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่เรียกว่าโลกนะฮะอาจจะเรียกว่าไอ้
آمریکا در
tension ทั้งสองฝ่ายไม่อยากให้มันลุกลามไปถึงขนาดนี้เพราะว่าจะเป็นลบทั้งสองฝ่ายแต่ขณะเดียวกันก็คงจะมีผล ตอบแทนในแง่
و در هیئت در عراق
เล่นจุดนั้นจุดนี้ไปผลสรุปก็คือว่าข้อแรกเลยนะฮะ สถานการณ์ยังไม่นิ่งเพราะฉะนั้นความไม่แน่นอนต่อเศรษฐกิจโลกในส่วนนี้ที่จะทำให้เศรษฐกิจคือทำให้ตลาดหุ้นยังผันผวนต่อเมื่อวานนี้ลงวันนี้ขึ้นพรุ่งนี้มะรืนนี้อาจจะลงต่อได้คำที่สองก็คือ
ค่ะ
การที่จะมีการเล่นงานในรอบต่อไปนะฮะซึ่งอาจจะโดยกองกำลังต่างๆอย่าให้ไปกระทบกับเรื่องของน้ำมันนะครับถ้าไปกระทบกับน้ำมันหนักอันนี้อาจจะทำให้สถานการณ์นะครับต่อเศรษฐกิจเนี่ยมันเลวร้ายมากขึ้นเพราะโดยสรุปผมก็คิดว่าสถานการณ์ของความตึงเครียดเนี่ยนะมัน ยังคงต่อเนื่องกันไปความไม่แน่นอนแต่ว่าผลกระทบต่อเศรษฐกิจนะที่จะเกิดจากเรื่องสงคราม
ค่ะ
all out war หรือเรื่องต่างๆเนี่ยผมคิดว่าคงจะโอกาสจะเกิดเนี่ยยากมากๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นก็คือว่าทั้งสองฝ่ายนะฮะก็คงจะตอบกันไปตอบกันมาลักษณะในความตื่นเต้นตรงนี้มีอยู่เพราะฉะนั้นผลกระทบตัวนี้ก็จะเกิดขึ้นจากความผันผวนที่ไม่แน่นอนในบางในบางครั้งอย่างเช่นพอมีการโจมตีก็มีการกระทบกันบ้างเพราะฉะนั้นในกรณีผมก็คิดว่าเพียงแต่อย่าให้มันมีการทราบว่าผลกระทบตอนนี้นะไปกระทบกับเรื่องที่ฝ่ายทางด้านของผมเรียกกองกำลัง เหล่านี้ที่ไปเล่นงานและถูกน้ำมันถ้าถูกน้ำมันบ้างไม่มากไม่น้อยผลกระทบต่อเศรษฐกิจโดยภาพรวมก็ไม่มากนักเพราะโดยสรุปผมก็คิดว่าแม้ว่าเราจะตื่นเต้นจากเรื่องนี้ผมเชื่อผลกระทบต่อเศรษฐกิจจากเรื่องวิกฤตอันนี้นะฮะคงจะมีขอบเขตที่จำกัดครับ
ค่ะ อาจารย์คะทีนี้จากที่ทรัมป์มีการแถลงนะคะว่ามาตรการคว่ำบาตรที่จะเพิ่มขึ้นกับอิหร่านเนี่ยอาจจะมีการ sanction เรื่องเศรษฐกิจตรงนี้จะส่งผลต่อบ้านเรายังไงบ้างไหมคะ
อ๋อตรงนี้อย่าไปตื่นเต้นเพราะว่า sanction ทางด้านของอิหร่านมาโดยตลอดและนี่คือเหตุผลที่อิหร่าน ที่ทางด้านของอะไรครับ ผู้นำของอิหร่านเนี่ยถึงพยายามที่จะเล่นงานทางด้านสหรัฐอเมริกาเป็นการตอบโต้จากที่เขาเล่นงาน sanction เนื่องจากทรัมป์ถอนตัวออกมาจากข้อตกลงหกฝ่ายนะครับมันสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาที่เขาตอบโต้นี่ก็เหมือนกับเป็นการขู่
جلسات رسمی یوسف
ในลักษณะว่าให้มันมีต้นทุนในการทำเท่านั้นเองครับแต่สังเกตดูว่าจริงๆทรัมป์ออกมาในลักษณะที่
ค่ะ
داده
ที่รู้สึกว่าแทงทางรัฐรัฐสภาก็พอใจเหมือนกับบอกว่าเฮ้ยที่ผมทำแบบนี้ไม่ได้ต้องการที่จะสร้างสงครามนะฮะแต่ว่าจุดหมายปลายทางของเขาคือเป็นการบอกอิหร่านว่า
نقشه آمریکا در روی عناصر مؤمن عراقی و شجاع عراقی و جوانان عراقی
อันตรายมากถ้าหากว่ายังมีการดำเนินมาตรการเพราะฉะนั้นการกำจัดผู้นำที่คนขึ้นมาเนี่ยมันเป็นความเสี่ยงอย่างมหาศาลแต่อีกด้านหนึ่งก็เป็นการเตือนนะฮะที่สำคัญมากว่าสิ่งที่ผู้นำของอเมริกาคนหนึ่งเขาบอกนะฮะแกรมเขาว่าทรัมป์กำลังทำในสิ่งที่เรียกว่า
و مرجعیت عراق در
maximum pressure คือใช้จุดที่มันโอ้โหรุนแรงน่ากลัวมากแต่ว่ามีเขาเรียกว่า military credibility แต่มีความน่าเชื่อที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนะฮะมีความรู้สึกว่าถ้าคุณเล่นงานผมเล่นตอบซึ่งอันนี้อาจจะถ้าเป็นโชคดีนะฮะอาจจะทำให้ทั้งสองฝ่ายเริ่มมาคิดว่าการสู้กันด้วยต่างๆเหล่านี้มันจะไม่เป็นประโยชน์เลยซึ่งอันนี้ถ้าหากทั้งสองฝ่ายมาถึงจุดจุดหนึ่งที่มีความรู้สึกว่ากำลังใกล้เหวแล้วเนี่ยนะครับในที่สุดมันต้องมาคุยกันซึ่งในแง่นี้ทรัมป์ก็คิดว่าที่เขาเล่นงานอิหร่านนั้นต้องการบีบให้อิหร่านนะฮะแก้ไขไอ้ข้อตกลงหกฝ่ายนะครับก็คือว่าเป็นข้อตกลงที่จะไม่เปิดโอกาสให้อิหร่านนะฮะมีอาวุธนิวเคลียร์นะครับและขณะเดียวกันก็คือไม่แผ่ อำนาจไปซึ่งขณะนี้อิหร่านนะครับยังไม่ยอมแน่เพราะอิหร่านบอกว่าไอ้ข้อตกลงหกฝ่ายเนี่ยผมเริ่มจะเบี้ยวบ้างแต่ให้เอาเข้าจริงๆเราต้องมาคิดว่าผลที่รับที่จะได้กับผลเสียจะเป็นยังไงบ้างเพราะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เป้าหมายแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่พอจะบรรยายได้ก็คือว่าโลกมันมันไม่น่ากลัวถึงขนาดว่าจะเกิดสงครามเกิดอะไรเพราะทั้งสองฝ่ายต่างนะฮะมองจากประชาชนเราก็มีความตื่นเต้นโอ้โหโอ้โหนั่นแต่ถ้ามองจากรัฐบาลต่อรัฐบาลเกมนี้จะเป็นเกมซึ่งทั้งฝั่งสองฝ่ายต้องรู้สึกว่าจะทำขึ้นมาแล้วต้องคำนึงเพราะถ้าคำนึงมากไปทั้งรุ่นกันเล่นกันรุนแรงเป็นนักคติทำเกมเพราะฉะนั้นนี่เป็นข้อดีอย่างหนึ่งว่าอันตรายที่เกิดจากภัยคุกคามที่จะเกิดความรุนแรงต่างเหล่านี้นะฮะถ้าดูจากตรงนี้นะฮะความภัยคุกคามนี้จะถูกจำกัดเฉพาะเล่นเป็นจุดๆๆเท่านั้นเองครับ
ค่ะ เบื้องต้นขอขอบพระคุณนะคะท่านรองศาสตราจารย์สมชายภัคภาสวิวัฒน์นะคะนักวิชาการอิสระด้านเศรษฐกิจและการเมืองที่วันนี้มาวิเคราะห์ให้เราฟังนะคะขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับ
จากการวิเคราะห์ของ